ก็โทนเป็นกลางๆนะครับดูแล้ว ก็พื้นฐานยังโอเคอยู่นะครับแต่ว่า แนวโน้มการจ่ายปันผลก็อาจจะยังเทียบเคียงกับตัว banking sector ไม่ไม่ได้นะครับสำหรับ BBL นะฮะ คีย์หลักใน meeting เนี่ยมีด้วยกันสี่เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องสินเชื่อ การเติบโตแล้วก็แนวโน้ม guidance ก่อนนะครับ management เนี่ยก็ยอมรับว่าโดน growth target นะหรือการเติบโตสินเชื่อที่แต่เดิมตั้งเป้าไว้เนี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้มันก็อาจจะไม่ถึงแล้วนะครับเพราะว่า year to date อย่างนี้ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เขาก็มองว่าทั้งปีก็ likely case อาจจะประมาณสัก flat จากไตรมาสจากปีที่แล้วได้หรือว่าอาจจะลดลงนิดหน่อย นะครับหลักๆแล้วเนี่ยก็เป็น investment เนาะ pipeline ที่หลายๆ corporate เนี่ยยังรอกันอยู่รอดูท่าทีความชัดเจนเนาะทั้งจาก tariff ผลกระทบต่างๆนะก็เลยทำให้การเบิกเบิกใช้วงเงินอะไรพวกนี้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีอาจจะมีเสียลูกค้า key หลักๆไปบ้างบางรายนะครับ นอกจากนี้เนี่ย management ก็มอง นิม เนาะยังอาจจะปรับตัวลงต่ออีกหน่อยนึงเนาะตามภาวะดอกเบี้ยที่มันลดลง นะครับแล้วก็ target เดิมเขาอยู่ที่ สองจุดแปด ถึง สองจุดเก้า นะเขาก็มองว่าอาจจะอยู่แถวๆ สองจุดแปด หรือต่ำกว่านั้นนิดหนึ่งนะครับข้อดีก็คือว่าเดือนตุลาที่ผ่านมา BBL ก็มีการปรับลดตัวดอกเบี้ยเงินฝากประจำลงไปอีกเนาะก็อาจจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้บ้างแต่ว่าไอ้เงินฝากประจำที่ต้องใช้เวลานะในการค่อยๆ convert มาเป็นตัวเลขจริงในงบนะครับงั้นภาพรวมเราก็เชื่อว่าไตรมาสสี่ก็คงยังเห็น รายได้ที่ยังคงอ่อนแอลงต่อเนื่องเนาะโดยเฉพาะรายได้ดอกเบี้ยนะครับ part ที่สองเนี่ยเป็นเรื่อง asset quality
อืม
เอ่อ asset quality เนี่ยดูแล้วยังควบคุมได้นะ management ก็ยังคิดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้น่ากังวลนะครับ เอ็น พี แอล ratio เนี่ยอาจจะเกิน target เข้ามานิดหน่อยแต่ว่าก็อยู่ในกรอบที่ที่รับได้นะครับแล้วก็ตาม seasonal แล้วเนี่ย คิว สี่ นี้ เอ็น พี แอล ratio ก็อาจจะลดลงเพราะว่าการปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆเนี่ยมันทำเยอะขึ้น นะครับแล้วก็ลูกค้าที่เข้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย management ก็บอกก็เห็นการจ่ายที่ที่ตรงงวดทำได้ดีนะก็อาจจะมีโอกาสที่จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น สินเชื่อ stage สองเนาะในไตรมาสสี่นะครับดังนั้นก็ คาดหวังว่า เอ็น พี แอล อาจจะลดลง นะครับแล้วก็การตั้งสำรอง คิว สี่ ก็อาจจะลดลงด้วยแต่ว่า net net แล้วรวมทั้งปีนะครับ management ก็มองว่า total เม็ดเงินที่ต้องตั้งสำรองไปเนี่ยก็อาจจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วที่อยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน หรืออาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย นะครับซึ่งผมเองทำไว้ สามหมื่นหกพัน นะก็คิดว่าตัวเลขประมาณนี้แหละกำลังเนี่ยถือว่าโอเคแล้วก็ in line กับ ที่ที่ management guide ไว้นะครับ ส่วนที่สามนะครับก็เป็นภาพมองไกลออกไปนิดนึงนะครับก็คือ management เน้นย้ำเรื่อง เอฟ ดี ไอ นะที่ที่มันค่อนข้างเยอะในในในไทยเนาะเพราะว่าหลายคนก็ย้ายฐานมานะครับเราก็เห็นว่าจากการที่ได้พูดคุยกับลูกค้าที่ทำพวกกลุ่มนิคมอะไรพวกนี้เขาก็เห็นเห็น backlog เห็น ยอด เสนอซื้อหรืออะไรพวกนี้ที่ที่ดีมากๆนะครับงั้น management ก็มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสของ BBL เหมือนกันที่จะไป capture ตัวสินเชื่อตรงนี้แม้ว่าจริงๆในช่วงปีสองปีแรกอาจจะยังไม่ได้สินเชื่อนะเป็นช่วงลงทุนเนี่ยหลายๆเจ้าก็อาจจะใช้ main bank จากประเทศตัวเองมามาลงทุนเนาะแต่ว่า สุดท้ายเราก็ต้องใช้ supply chain ในไทยเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสของ BBL ที่ไป offer ทั้งตัว working cap loan ตัว payroll ต่างๆเนาะรวมถึง demand ความต้องการในการขยับขยายของตัว supply chain ที่ที่ BBL เขามี connection มี relationship อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็ภาพยาวเขาก็มองว่ายังเห็นสินเชื่อรวมถึงเศรษฐกิจประเทศเนี่ยเติบโตได้ดีนะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ช่วงสั้นๆอาจจะเป็นช่วง transform นิดนึงก็อาจจะยังไม่ได้โตได้สูงขนาดนั้นในปีนี้ปีหน้านะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่อง capital management เนาะแล้วก็ปันผลก็เป็นสิ่งที่ทุกๆแบงก์ก็พูดกันนะครับ BBL ก็ยัง maintain guidance เดิมนะครับว่า dividend payout ratio เนี่ยเขามองแถวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
อืม
dividend amount ก็คือ dividend per share เนี่ยที่อย่างปีที่แล้วจ่ายไปแล้วแปดบาทห้าสิบเนี่ย ก็ เรียกว่าจะ maintain ไว้ไม่ให้มันลดลงนะเขาบอกว่าเป็นสไตล์ BBL ก็คือว่าถ้าขึ้นสมมุติปรับขึ้นไปอีกทีนึงเนี่ยก็ตัวเลขนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่มั่นใจแล้วว่าในอนาคตอันยาวๆเนี่ยไม่ต้องปรับลงอีกนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังคง target ของเขาเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เน้นไปที่จำนวน amount dividend per share ว่าไม่ให้แพ้ปีที่แล้วนะครับนั้นก็ in line กับที่เราคาดไว้นะเราคาดไว้ปีนี้ปันผลประมาณแปดบาทแปดสิบ นะครับก็คิดเป็น dividend yield ประมาณ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่ายังน้อยกว่า peers นะอาจจะดีแล้วเมื่อเทียบกับ market นะแต่ว่าถ้าเทียบกับ banking ด้วยกันเนี่ยก็ยังน้อยกว่านะอย่างนั้นก็ยังยืนเป็น underperform rating นะสำหรับ BBL นะครับที่ราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเหมือนเดิมครับ
ไอซ์พี่ถามนิดนึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราเอาของ BBL แล้วเราเทียบกับค่าเฉลี่ยของกลุ่ม ตอนนี้กลุ่มมันประมาณ หกสิบ ถูกไหม
ใช่ก็ตอนนี้กลุ่มไม่มีใครจ่ายต่ำกว่าห้าสิบแล้ว <laughs> ก็คือจ่ายกันห้าสิบหกสิบนะ
อืม
เอส ซี บี จ่ายเยอะหน่อยก็แปดสิบ Tisco เก้าสิบ นะครับ on average น่าจะหกสิบกว่าๆแล้วพี่บอมเพราะว่าทุกคนปรับเพิ่มขึ้นมากันหมดนะครับ
ซึ่ง ซึ่งใน meeting เมื่อวานเนี้ย มีนักวิเคราะห์หรือ Fund Manager ถามถึงเรื่อง room เรื่องนี้บ้างไหม หรือว่าจริงๆ คือไม่ต้องถามเขา เขา เขาไม่เปิดประตูเรื่องนี้เลยอะครับ
ครับก็จริงๆจริงถามกันทุก meeting นะครับก็จะเป็นเป็น message เดิมแหละผมก็เลยบอกว่าเป็นการ maintain แผนของเขาเนาะเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้มองว่าจะเพิ่มขึ้นในอัตราที่รวดเร็วในระยะเวลาสั้นแต่ว่าอาจจะเป็นค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มเพื่อให้มันคงตัวเลข
อืม อืม
dividend per share ไว้ได้มากกว่าเนาะก็ สไตล์ของ BBL จะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าเมื่อเทียบกับแบงก์อื่นๆที่บางทีเราเห็นเขาขยับทีเดียวจากจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีแล้วกระเถิบมาเป็น หกสิบ เลยอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นในตัว BBL แบบนั้นก็อาจจะค่อยๆขยับมากกว่าพี่บอก
โอเคไอซ์คำถามถัดมานิดนึงถ้าเราไล่เรียงกันก็เอ่อ คือถ้าเทียบกับ คือตั้งแต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะที่ไอซ์บอกว่า บางแบงก์เนี่ย beat บน quality earnings ก็คือ ที ที บี เค ที บี ส่วน เอส ซี บี กับเกียรตินาคินเนี่ยก็มี เอฟ วี ที พี แอล non interest ไอ ไอ นะครับแล้วก็ฝั่งของ เอฟ วี ที พี แอล เยอะเนาะ แต่ดูเหมือนกับของ BBL คืออาจจะ ไม่ได้ชัดเจนทั้งทั้งทั้งสองเรื่องนี้ผมก็พี่ก็ถูกไหม
จริงๆ BBL ก็ beat ไปเยอะบนบน บนกำไรเงินลงทุนเหมือนกันนะพี่บอมเพราะว่า
อ่า
ไตรมาสนี้ กำไรหมื่น หมื่นสามหมื่นสองพันล้านเนี่ย
อืม
เป็น realized investment gain ที่ขายออกมาก็จะเป็นพอร์ตบอนด์นะ ประมาณ เจ็ดพัน ล้านนะ
อืม
ก็คือครึ่งหนึ่งของของ bottom line ทั้งหมดนะครับ การบินไทยก็อาจจะไม่ได้มาเข้า พี แอนด์ แอล เนาะก็เข้ามาเข้า โอ ซี ไอ แล้วก็ Equity เลย
อ๋ออ่าเออใช่ลืมอืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกำไรจากเงินลงทุนพวกพอร์ตลงทุนต่างๆเนี่ย ของ BBL ไตรมาสนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครึ่งหนึ่งของกำไรที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเมนเราเอ่อในฝั่งของ ตัว เอ่อ BBL นะครับเรายังเอ่อ maintain underperform นะครับ target price อยู่ที่หนึ่งสามห้านะครับ
ครับ